สวัสดีครับ อยู่กับเรา Suracha อีกแล้วนะครับผม และนี่คือรายการ 2 นาทีมีคำถาม
มีคำถาม
นี่เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผม หลังจาก EP ที่ 2 เป็นมหาเวทไปแล้วเนาะ
ใช่มาเว้ยละ
อ่า EP นี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ dragonball ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นฝ่ายมินนะครับที่จะเป็นคนคิดคำถามและผมกับหนึ่งก็จะมาแข่งกัน อธิบายกฎนะครับผม รายการ2นาทีคำถาม เราจะมีจับเวลาทั้งหมด 2 นาทีครับ จะมีคำถามให้ถามให้ตอบให้ถูกนะครับ สามารถข้ามคำถามได้ทั้งหมด 2 ข้อนะครับ คนที่จะได้คะแนนตอบได้ที่สุดก็จะมีบทลงโทษนะครับผม ซึ่งบทลงโทษจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปตอนตอนท้ายครับ ก็อันนี้ใครเริ่มก่อนดิเริ่มก่อน
เอาไปกูเริ่มก่อนก็ได้ไม่เพราะว่าคนที่โดนเยอะๆออกไปถามคำถามแล้ว
อ่ะ ใช่
เนี่ยแหละเว้ย มันถึงเวลาของกูแล้ว ที่กูจะได้ล้างแค้น เดี๋ยวบทลงโทษยังไง เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันนะครับผม
ล้างแค้นอ่อนจังไว้
โอเคครับ อืม
ไป
อ่ะครับ จะเป็นไงไปรับชมกันเลย
มาครับคุณหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาถามคำถามเกี่ยวกับดราก้อนบอลแซนะครับผม
ใช่ครับ
จะเป็นเนื้อเรื่องในการ์ตูนของภาคแซทั้งหมดนะครับผม อ่ะ
ได้ได้
พร้อมแล้วใช่ไหมครับผม
เอาละมามามา
อ่ะ เริ่มจับเวลาครับผม ข้อแรกครับผมฟรีเซอร์กับโกคูสู้กันบนดาวเคราะห์อะไร
โลก
ฟรีเซอร์กับโกคูครับ
อ๋อ ดาวนาเมก
แย่ถูกต้องครับผม หลานของโกคูชื่อว่าอะไร
โกฮัง
ไม่ใช่หลานครับหลานไล่ลำดับ
โกเทน
ไม่ใช่ครับ หลาน หลานครับผม
ลูกโกฮังอะ
โกเทน
โกเทนนั่นมันลูกโงกุน
หลานของบีเดล
ไม่ใช่ครับ คิดอีกทีหนึ่งจะข้ามไหม
อ่ะครับครับครับ
อ่ะปู่ของโกคูชื่อว่าอะไร ข้อนี้ง่ายอยู่ในวงศาเครือญาติเหมือนกัน ชื่อง่าย ๆเลย
โปโกคู
ใช่ ปู่บุญธรรม
โกปิ๊บกูไม่รู้
มึงหิวเหรอ
ข้าม ไม่รู้
อันนี้ยากละอ่าจอมมารบูมีทั้งหมดกี่ร่าง
ห้าล่าง
ไม่ครับผม
ร่างอ้วนร่างผอม
อ่ะฮะ
ร่างติดยา
เออ
ร่างอ้วนร่างผอมร่างล่ำร่างเด็กสี่
ไม่ใช่
สี่สาม
มีร่างที่มันแดกคนอื่นไปอีกไง
ก็นั่นแหละ
ผิด
ห้า
มึงตอบไปแล้วผิด
เจ็ด
ผิด
แล้ว
แปด
ถูกแปดถูก ปู่ของโกคูมีดราก้อนบอลหมายเลขอะไร
หมายเลขหนึ่งหมายเลขห้า
ไม่ใช่
หมายเลขสาม
ไม่ใช่
หมายเลขสอง
ไม่เออสี่ถูก
สี่
พี่ของโกคูมีชื่อว่าอะไร
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ยำฉามั้ง
ผู้เฒ่าเต่า
ผิดอ่ะดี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 
พี่ของโกคูอะ
ใช่
ไอ้ผมยามชื่อเฮียอะไรนะ
รา
อารอน
รา รา ราอะไร
ราฟาเอล
อ๋อ
ลา
หมดเวลา
ไม่รู้อะ
แก้มือ
ลาดิ
เอาแล้วครับ คุณโบ๊ทครับ ถึงตาของคุณโบ๊ทแล้ว
อ่ะ
อ่ะคุณพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับผม
มา เริ่มจับเวลาได้
อ่ะ
โกคูเกิดที่ดาวอะไร
ดาวโลก เอ้ย ดาวไซย่า
อ่า ถูกต้องครับผม ใครเป็นคนที่โค่นเซลล์
โกฮัง
ถูกต้อง ใครที่เป็นคนฆ่าฟรีเซอร์คนแรก
ฆ่าฟรีเซอร์คนแรก
ใช่
โงกุลเหรอ
ผิด
ใครวะ ใครวะ
ตอนสู้โงกุนมันรอดไปได้แล้วมันกลับมาล้างแค้น
ทั้งเหรอ
ใช่ทั้งถูกต้อง
อ๋อ
ทำไมโกคูถึงแต่งงานกับจีจี้
เพราะสัญญากันไว้คิดว่าการแต่งงานคือของกิน
ถูกต้อง <laughs> อ่ะครับผมบูมาทำยังไงให้ได้ดราก้อนบอลจากผู้เฒ่าเต่า
โอ้โหไอ้เหี้ยข้ามข้ามข้าม
มีมมีมมีมข้ามมาข้ามมาโอเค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 โกคูตายครั้งแรกเพราะใคร
ลืมลืมลืมข้ามข้าม ตายครั้งแรก เพราะพี่ชายตัวเอง
ชื่อ
อ่า ลาดิส
ถูกต้อง กูคูแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามตอนสู้กับใคร
สู้กับจามันบู
อ่า โกคูในวัยเด็กมีของวิเศษอะไรบ้าง
เมฆวิเศษกับกระบอง
ถูกต้อง โกคูเข้าห้องฝึกการเวลาเพื่อไปสู้กับใครในครั้งแรก
เซลล์เหรอ
ถูกต้องเซล ใครเป็นคนฝึกวิชาให้โกฮัง
พิโกโล
ถูกต้อง ใครเป็นคนที่ถูกชุบชีวิตมากที่สุดในดราก้อนบอล
คุริลินเหรอ
ถูก ปู่ของโกคูตายเพราะอะไร
ไอ้เฮียตายเพราะเฮียอะไรวะ
คนใกล้ตัว
ใครฆ่าผู้เฒ่าเต่าเหรอ
อืมไม่ใช่ ใกล้ตัวกว่านั้นอีก
ใครวะ
ปู่มันอยู่กับใครอ่ะ
กูยังไม่รู้เลยปู่มันมีชีวิตอยู่ในเรื่องเลยเหรอ
ก็ปู่มันตายไง แต่มันตายเพราะใครอ๋อข้ามเปล่าข้ามเปล่าข้าม
ลิงเหรอ
เออ ลิงถูก
ลิงไหนวะไอ้เหี้ย
แฟนของโกฮังมีชื่อว่าอะไร
วิดีโอ
ถูกต้อง
หมดเวลา โอ้ไอ้ที่มันไปฆ่าลิงตอนไหนวะ
โดนลิงฆ่า
ใช่โก
ไม่โดนลิงฆ่าตอนไหนวะ
โกฮังไอ้โกคูแหละเป็นคนฆ่าปู่มัน
ใช่ มันแปลงเป็นไอ้เหี้ยเจอพระจันทร์แล้วมันก็อ่า
อ๋อ ตอนเด็กอะเหรอ
แล้วก็เหี้ยแตกเออ
อ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ยลืม
มึงได้มึงได้สิบสอง
ผมจากที่เราได้ตอบคำถามกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สรุปคะแนนมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับผม อ่ะ เริ่มที่คุณโบ๊ทก่อนเลยครับผม คุณโบ๊ทได้ไปทั้งหมดอ่า
พูดไป พูดไปพูดไป
สิบสามคะแนนวู
ไอ้บอสนี่มั้นตึงจริง
เอาคุณหนึ่ง ส่วนวันนี้คุณหนึ่งนะครับผม ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นสามคะแนนครับผม
โอ้โหโอ้โห
ไป
ใกล้เลขใกล้เคียงเลขใกล้เคียงสามกับสิบสาม
แม่งห่างกันเป็นสิบไอ้เหี้ย
อ่ะมาครับผมเข้าสู่ช่วงการลงโทษกันแล้วครับผมท่านผู้ชม
บทลงโทษ
มึงชอบใจเหรอ
วันนี้บทลงโทษเป็นยังไงดี
โคก
โคกโคก
น้ำน้ำอารมณ์ชนิดใหม่
เฮ้ย อันนี้ อันนี้นี่เป็นสัตว์ที่แบบว่าสงสัยตัวเองนะเว้ย
ทำไมวะ
เนี่ยหอย เป่าฮะ
เออแล้วทำไมเปล่า
เป่าฮะ
เอ้า
เราขอจบรายการ
ได้
เย้
ไม่ได้ไม่ได้
ย
อันนี้คือจะให้ละเลงเองหรือว่ากรรมการจะใส่
ขอกรรมการเอง
เอาแขนนี่
แขน
แขน
หนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมเพื่อน
เออ
โอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ อือหืออ่ะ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 ปิ่มปิ่มปิ่มเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกอ่ะซูซะหน่อยซูซะหน่อย
อ่ะ
กูไม่เช็ดนะ
มึง มึงเอามาให้กูโดยที่มึงห้ามหกอ่ะ
อ่ะ
กรรมการเบิกน้ำหน่อยกรรมการ โอ้โหกลิ่นลืมชิบหาย
อ่ะจับ มึงจับ
อันเนี้ยเอาเอามาส่งในมือกูให้ได้ห้าม
อ่ะอ่ะป้อนป้อนอาปากอาปากอาปาก
ไม่ไม่ไม่ นี่นี่เอามาเอามาส่งมา
เดี๋ยวเปื้อนนะ
เร็ว
เดี๋ยวเปื้อนนะ
เร็วไม่
อาปาก เอาหมอนออก
แล้ว
เปื้อนพื้นเช็ดได้นะ เลอะมึงต้องอาบน้ำนะ
ไม่เป็นไร
โว้ย
เฮ้ยเอาหมอนออกดิหมอนออก
ไป
ไปบ้วนนะ
ไม่บ้วนของจริงเขาไม่มีบ้วนหรอกอ่าโอ้โหย
เออนั้น ยังไม่ได้กิน
ดาวดาวไปก่อน
ได้นี่ไง support แล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วเออโอเคโอเคเปิดเปิดโอเค
เปิดเลยเปิด
เอ้าขอถุงด้วย
ห้าสี่สามสองไป อือหือสุดยอด
หนังกูไอ้เหี้ยแสบคอที่ผาย
โอ้ยเฮียไม่แดกนี่หิวน้ำอ่ะ ขอหน่อย ขอหน่อย
มึงเอาน้ำหวานให้กูกินไปเนี่ยทำไมมันหวานจังวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำเปล่าน้ำเปล่าอื้อหือกลิ่น
โอ้โห แสบคออะนึกถึงสมัยเด็กๆอะเจอบอสสมัยเด็กๆเราเนี่ย
อืมปรุงน้ำปลาแข่งกันกินน้ำปลาเพื่ออะไรกันก็ไม่รู้เพื่อที่อะไร
เนี่ยแล้ว
ทุกวันนี้เป็นคนติดเค็มเลยอะโอ้ยเสียงแหบ เสียงเปียก โอ้ย
หลังจากวันนี้ไปก็เดี๋ยวแบบไปตรวจค่าไตที่โรงพยาบาล
จริงเหรอ
อื้อหือไอ้เหี้ยแดกขี้มาปะเนี่ย
เด็กน้ำปลาไอ้เหี้ย
ปิด
เอาปิดคลิปดิ
ก็
อ่ะโอเคครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ได้ติดตามเรามาจนถึง EP ที่ 3 นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ติดตามเราอย่างใกล้ชิดก็วันนี้เราก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ล่างล่างอ้วนล่างล่างล่ำล่างเด็ก
หอม เออ
ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันมีแค่สามร่าง อันนั้นน่ะมันเป็นร่างที่มันดูดพลังมาเฉย
กูไปไปไป search มาเขาบอกว่าแปดล่างเลย เขาแบบนับนับแยก
ไอ้เหี้ยนั่นเจาะลึก
อืม
แล้วบอกง่ายคุย
อ่ะ
ง่ายนะเว้ยกูตอบได้หลายข้อ